EP นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับฟังกันโฆษกกองทัพบกยืนยันแล้วขีปนาวุธนำวิถีแกรม102เหลืออีกหลายนัดที่ยังไม่ได้ใช้เขมรผวาอีแล้งบินมาถล่มเกาะทอมภูมิงานนี้อิ่มท้องไปหลายเดือนล่าสุดจังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทะลักสั่งประกาศอพยพประชาชนเพิ่มอีก7ตำบลไปดูคลิปเขมรถล่มปืนคอใส่ไทยแบบไม่พักล่าสุดไทยงดขายน้ำมันให้เขมรแล้วพร้อมสรุปสถานการณ์ของศูนย์ปฏิบัติการของกองทัพภาคที่2ประจำวันที่14ธันวาคมปี2568ในเวลา 18 นาฬิการายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับชมรับฟังกันท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เชฟหน่อยแล้วกันนะครับเห็นแล้วนี่ขนลุกจริงๆนะครับท่านผู้ชมตอนแรกนี่นึกว่าภาพ AI ท่านผู้ชมครับแต่เช็คดูแล้วของจริงท่านผู้ชมครับฝูงอีแร้งจำนวนมากนะครับต้องใช้คำว่ามันเกินพันนะเนี่ยท่านผู้ชม อีแร้งหลักพันนะครับบินวนอยู่ในพิธีศพของทหารกัมพูชานะครับที่เสียชีวิตหลังจากการสู้รบในแนวหน้านะครับซึ่งงานศพเนี่ยจัดขึ้นที่วัดป่าช้าท้ายหมู่บ้านทอมภูมิในอำเภอสำโรงจังหวัดอุดรมีชัยนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหขนลุกจริงนะครับนี่คือไปอัปเดตข่าวสารกันต่อท่านผู้ชมครับล่าสุดครับกองทัพภาคที่2ได้ออกมาประกาศครับด่วนการควบคุมการส่งออกน้ำมันเชื้อเพลิงและยุทธภัณฑ์ ผ่านทางช่องเม็กนะครับห้ามส่งออกเฉพาะสินค้าประเภทน้ำมันทุกชนิด งานนี้เขมรดับดิ้นแล้วท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูรายงานสถานการณ์ของกองทัพภาคที่2ประจำวันที่14ธันวาคมปี2568ในเวลา 18 นาฬิกาครับ
เรียนพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่าน ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ขอสรุปสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา เวลา 18 นาฬิกา เพื่อกรุณาทราบดังนี้ ในวันนี้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นมา มีเหตุการณ์ที่สำคัญดังนี้ พื้นที่ช่องอานม้าอำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ฝ่ายกัมพูชาทำการโจมตีฝ่ายเราด้วยอาวุธยิงสนับสนุน คอ ปืนใหญ่และจรวด BM-21 ฝ่ายเราใช้โดรนทำการปฏิบัติต่อที่หมายตามแผนจำนวน 3 จุด ที่หมายถูกทำลาย 80% พื้นที่พระวิหารห้วยตามาเลียอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ฝ่ายกัมพูชามีการใช้อาวุธยิงสนับสนุนในพื้นที่ ทั้งคอ ปืนใหญ่ และจรวด BM-21 และพื้นที่ประตูเหล็กมีการปะทะด้วยปืนเล็กอย่างหนาแน่นต่อเนื่อง ปืนใหญ่ฝ่ายเราดำเนินการยิงสนับสนุนในพื้นที่ ภูมะเขืออำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ฝ่ายกัมพูชาทำการโจมตีฝ่ายเราด้วยอาวุธยิงสนับสนุน คอ ปืนใหญ่ และจรวด BM-21 อย่างหนาแน่นตลอดทั้งวัน ฝ่ายเราทำการตึงตลอดแนวการวางกำลัง และตอบโต้ตามเหตุการณ์ พื้นที่ช่องจอม ช่องละยีกดต่าง อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ฝ่ายกัมพูชาโจมตีฝ่ายเราด้วยอาวุธปืนเล็กและคอ ในพื้นที่เป็นห้วงๆและมีการเพิ่มเติมกำลังประมาณ 300 นาย จากนอกพื้นที่ ฝ่ายเราใช้อาวุธยิงสนับสนุน คอ ยิงต่อที่หมายพื้นที่โอเสเมต พื้นที่ปราสาทตาควาย เนิน 350 อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ ฝ่ายกัมพูชาทำการโจมตีด้วยอาวุธยิงสนับสนุนคอและจรวด BM-21 และยังปรากฏการใช้อากาศยานไร้คนขับทั้งแบบทิ้งระเบิดและ FPV ฝ่ายเราปฏิบัติการเข้าตียึดครองภูมิประเทศสำคัญ พื้นที่ปราสาทตาเมือนอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ ฝ่ายกัมพูชาทำการโจมตีด้วยอาวุธยิงสนับสนุนปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังคอปืนใหญ่จรวด BM-21 และปรากฏการใช้อากาศยานไร้คนขับบินตรวจการในพื้นที่ ฝ่ายเราทำการตรึงตลอดพื้นที่การวางกำลังและตอบโต้ตามเหตุการณ์ พื้นที่สายตะกูอำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์ ฝ่ายกัมพูชาทำการโจมตีด้วยอาวุธปืนเล็ก และคอในพื้นที่เป็นห่วงๆฝ่ายเราทำการตรึงกำลังฝ่ายตรงข้ามในพื้นที่ตลอดแนวการวางกำลัง เรื่องสำคัญอื่นๆเรื่องแรก ปรากฏข่าวสารมีการเตรียมส่งออกน้ำมันในพื้นที่จุดผ่านแดนถาวรช่องเม็ก มากผิดปกติเมื่อเทียบกับห้วงเวลาที่ผ่านมา กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 2 จึงแจ้งให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอุบลราชธานีตรวจสอบตามอำนาจหน้าที่และขออภัยในความไม่สะดวกพร้อมกันนี้จึงขอให้พี่น้องประชาชนช่วยสอดส่องเป็นหูเป็นตาหากพบเห็นว่ามีสิ่งผิดปกติสามารถแจ้งได้ในช่องทางสายด่วนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในหมายเลข 1374 เรื่องที่ 2 ตามที่ปรากฏภาพคล้ายอาวุธนำวิถีต่อสู้รถถังสมัยใหม่ ในห้วงที่มีการปฏิบัติการทางทหารเพื่อควบคุมพื้นที่ช่องอานม้า ตามสื่อสังคมออนไลน์ปัจจุบันการปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่ยังไม่แล้วเสร็จ สำหรับยุทโธปกรณ์ดังกล่าวได้ถูกเก็บไว้และรอการส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ชำนาญการ ทำการตรวจสอบอย่างละเอียดต่อไป
ล่าสุดเนี่ย โฆษกกองทัพบกได้ออกมาชี้แจงเรื่องของขีปนาวุธนะครับที่ยึดได้ที่เนิน500แล้วนะฮะท่านผู้ชมครับล่าสุดพันเอกฤชาสุขสุวรรณนท์ครับรองโฆษกของกองทัพบกครับได้ออกมาชี้แจงกรณีที่ทหารไทยของเราเนี่ยสามารถที่จะยึดระบบขีปนาวุธต่อต้านรถถังนำวิถียุคที่5นะครับรุ่น GAM-102 นะฮะที่ผลิตจากจีนได้เป็นจำนวนมากในพื้นที่ช่องอานม้านะครับที่เนิน500นะอันนี้คุณวาสนานานุ่วมนะครับผู้สื่อข่าวอาวุโสเนี่ยออกมาบอกว่ายึดได้ที่เนิน500นะครับเป็นอาวุธที่ใช้ต่อสู้นะครับภาคพื้นและอากาศยานนะครับซึ่งมันก็ยิงทั้งรถถังได้แล้วก็ยิงทั้งเครื่องบินเราได้เหมือนกันนะผู้ชมครับซึ่งล่าสุดเนี่ยจากการพิสูจน์ทราบนะครับมีความทันสมัยในระดับหนึ่งนะฮะแต่ปัจจุบันเราได้ยึดแล้ว และเชื่อว่าอาวุธที่เรายึดมาได้ ลดความเสี่ยงของกำลังพลของเรา จากการโจมตี ของอาวุธแบบนี้ แต่เราก็มีความรอบคอบเตรียมการปกป้องต่อการใช้อาวุธชนิดนี้เพราะจากพิสูจน์ทราบมา มีอยู่หลายนัดที่ยังไม่ได้ใช้ซึ่งกัมพูชาไม่ได้มีโอกาสได้ใช้ท่านผู้ชมครับอันนี้คือพันเอกฤชานะครับออกมาชี้แจงในเรื่องนี้ท่านผู้ชมครับคือก็อย่าเพิ่งชะล่าใจว่ามันมีอยู่แค่นี้ ผมพูดอย่างนี้เลย นะครับการที่เขมร มันเอาเข้ามาได้แบบนี้ผมเชื่อว่ามันไม่ได้มีอยู่แค่5ถังนี่หรอกครับถังละ3 ล้าน 5ก็คูณดูแล้วกัน นะครับ จิ๊บจิ๊บฮะถ้าจะเทียบกับรถถัง VT4 ของเรา184ล้านเนี่ยท่านผู้ชม3 ล้าน 5นะครับมาพัง184ล้านเนี่ยท่านผู้ชมครับผมก็มองว่าโอ้โหมันก็น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งนะครับ กับอาวุธชนิดนี้ท่านผู้ชมครับที่ทางกองทัพก็ระบุชัดว่ามันทันสมัยในระดับหนึ่งนะฮะซึ่งระยะยิงนี่ไม่ใช่น้อยๆนะฮะท่านผู้ชมครับ10 กิโล และจะต้องทำงานร่วมกันกับพลชี้เป้านะครับท่านผู้ชมครับและอาวุธชนิดนี้ก็อย่างที่บอกครับมันมีระบบนำวิถีความแม่นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะฮะ เข้าเป้าทุกดอกอยู่แล้วถ้ามีนะครับระบบนำวิถีและที่สำคัญเองเนี่ยนะครับมันเป็น ขีปนาวุธต่อต้านรถถังในยุคที่5นะครับก็คือเจน5เนี่ยเป็นยุคที่ทันสมัยที่สุดแล้วเท่าที่โลกมีอยู่ในตอนนี้ท่านผู้ชมครับแล้วมันมาโผล่ที่กัมพูชาได้อย่างไรอันนี้คือคำถามว่า ปัจจุบันเราสู้กับกัมพูชาจริงหรือครับ นะฮะผมอยากจะตั้งคำถามแบบนี้ว่าเราสู้กับกัมพูชาจริงหรือตอนนี้ กัมพูชาเป็นตัวแทนของใครหรือเปล่า ก็ต้องตั้งคำถามอย่างนี้แหละนะฮะท่านผู้ชมครับเพราะว่าอาวุธที่มันทันสมัยขนาดนี้ นะฮะมันมาโผล่ที่แนวชายแดนเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมหลังจากที่เราเองมีอาวุธที่ทันสมัยกว่าซึ่งผมเชื่อว่ากองทัพก็ไม่ได้คาดคิดหรืออาจจะทราบอยู่แล้วและรับมืออยู่แล้ว ถ้าสังเกตดูในเนิน677ช่องอันม้าเนิน500ถ้าสังเกตดู 2-3 วันที่ผ่านมาเราไม่เคยเห็นรถถัง ของทางฝั่งไทยเนี่ย วิ่งเข้าไปในตลาดแถวนั้นเลยอนุสาวรีย์ทาอมใช่ไหมที่มันพังไปแล้วเนี่ยท่านผู้ชมเฮ้ยผมก็แปลกใจว่าทำไม ทหารไทยถึงไม่เอารถถังเข้าไปวะ อ๋อมันเป็นอย่างนี้ผมก็คิดว่าทหารไทยน่าจะทราบล่วงหน้าแล้วว่ามันมีอาวุธชนิดนี้เข้ามาในพื้นที่นะครับพอวันนี้เองเนี่ยนะครับเรายึดได้เนี่ย5ระบบนะฮะ ก็มีเสียงคำรามของรถถังไปที่ช่องอานมาแล้วเรียบร้อย ก็เท่ากับว่าอ๋อ นะฮะกองทัพเรารู้แล้วว่ามันมีอาวุธชนิดนี้นั่นก็เท่ากับว่านะครับความเคลื่อนไหวทั้งหมดที่กัมพูชา กำลังดำเนินการอยู่นะครับไทยของเราทราบ นะครับ แต่จะจัดการให้มันสิ้นซากยังไงผมก็เชื่อว่าการไม่ปล่อยข่าวก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยทางฝั่งของกองทัพก็มี มาตรการในการปิดบังนะครับในเรื่องของความลับทางการทหารอยู่นะครับก็ต้องบอกว่าเรานะฮะเอาจริงๆนะไม่อยากให้ประมาทผมเชื่อว่ามันมีอีกอย่างแน่นอนมีประชาชนท่านหนึ่งครับได้ส่งรูปนะฮะของฮุนเซนกับบรรดาจีนเทาแล้วก็แม่นายทุนเทาทั้งหลายเนี่ยก็ต้องบอกว่าร้องโอ้โหเลยนะฮะแต่ละตัวที่อยู่ยืนข้างฮุนเซนนี่มีแต่ตัวระดับโลกทั้งนั้นเอาง่ายๆนะฮะล้มรัฐบาลได้และพวกนี้ก็เก่งในเรื่องของ hybrid warfare ท่านผู้ชมครับการรบสมัยใหม่ที่กระซวกตั้งแต่ข้างในออกมารัฐบาลไทยชุดก่อนโดนไปแล้วนะครับไอ้เรื่องของเงินทุนในการซื้อจิ๊บๆครับนะฮะถังละ3.5 ล้านเนี่ยไม่ขนามือทุนเทาอยู่แล้วแต่ตอนนี้ที่เป็นห่วงคือเขมรมันจะเซอร์ไพรส์อะไรเราอีกกับอาวุธที่มันมีในมือนะครับก็ต้องยอมรับจริงๆว่า มันเป็นของจีนทีนี้เนี่ยให้ฟรีกับซื้อเนี่ยก็คนละเรื่องกันอีกนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็จีนเองเนี่ยนะครับมีหลายกลุ่มหลายก้อนใหญ่ๆโตๆทั้งนั้นนะครับบางครั้งเองก็ไม่ได้อยู่ในสารระบบของรัฐบาลจีนในเรื่องของเงินทุนเนี่ยมันหนาขนาดนี้มันมีได้อยู่แล้วแต่ผมเป็นห่วงในเรื่องของ Y20 ที่บินลงมาที่สีหนุวิวมากกว่านะครับเราไม่รู้ว่าในคอนเทนเนอร์ทั้ง42ตู้นั้นน่ะมันมีอะไรอยู่ข้างในบ้างตอนที่เครื่องบินจีนบินมาจอดเนี่ยท่านผู้ชม นะฮะคอนเทนเนอร์42ตู้นะครับขนลงมาท่านผู้ชมและที่สำคัญเองนะฮะเราเห็นแล้วเนี่ยมันเผยไพ่ออกมาแล้วเนี่ยท่านผู้ชม1ใบก็คือเนี่ย ระบบขีปนาวุธนะครับต่อต้านอากาศยานรถถังนี่คือความชัดเจนนะในความรู้สึกผมที่ผมได้ทราบข่าวมาเนี่ยท่านผู้ชมครับว่ามันยังมีอีกเยอะแล้วเราอาจจะได้เห็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ไปมากกว่านั้นอีกในอนาคตนะครับสำหรับเขมรนะฮะท่านผู้ชมก็ต้องตั้งคำถามอยู่ว่าจริงๆแล้วเราสู้กันเนี่ยกับเขมรจริงหรือเปล่าซึ่งเป็นคำถามที่น่าคิดนะครับสำหรับเรื่องนี้เดี๋ยวไปดูนะครับทางฝั่งของศรีสะเกษกันหน่อยมีความเคลื่อนไหวเข้ามานะครับในเรื่องของการอพยพเพิ่มท่านผู้ชมครับล่าสุดในอำเภอกันทะลักครับท่านผู้ชมครับได้สั่งอพยพอีก7ตำบล หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ย2วันซ้อนท่านผู้ชมครับหลังจากที่เขมรถล่ม BM21 มาใส่ประชาชนของเรานะครับนะฮะบาดเจ็บ4เสียชีวิต1รายท่านผู้ชมตอนนี้เองนะฮะก็ต้องบอกว่าขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่เสียชีวิตด้วยนะครับแล้วก็ ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกนะครับกับเหตุการณ์แบบนี้เพราะว่าคนศรีสะเกษบอบช้ำมาก กับความรู้สึกแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูเขมรเนี่ยโจมตีใส่ไทยของเราท่านผู้ชมครับล่าสุดมีคลิปออกมานะครับการระดมยิงปืนคอใส่จุดต่างๆนะครับของไทยของเราเนี่ยท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับทหารไทยที่จะรับมือนะครับแต่ก็ไม่ขนามือทหารไทยของเราอย่างแน่นอนนะฮะเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กัน
មួយមួយ ซื้อដាក់ពាក់កណ្ដាលតម្លាក់ចូលពាក់កណ្ដាលចាំតម្លាក់តាលេងហេ។
นี่แหละฮะท่านผู้ชมครับสิ่งที่ทหารไทยของเราจะต้องเจอบวกกับปืนใหญ่ M16 130 มิลลิเมตรของกัมพูชาแล้วก็ BM21 นะครับที่กระหน่ำโจมตีใส่เราอย่างต่อเนื่องทั้งวันยิงแบบกระสุนไม่มีหมดท่านผู้ชมครับ นี่คือสิ่งที่ทหารไทยของเราเจอทุกวันในช่วงการสู้รบที่ผ่านมานะครับ EP นี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันจนจบคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เชฟหน่อยละกันนะครับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ